สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลาวงการมุ่งสู่ทางธรรม อดีตนางเอกในตำนาน ชีวิต มนฤดี ยมาภัย เลือกตัดทางโลก ลาวงการมุ่งสู่ทางธรรม แฟนละครที่มีอายุ 30 ขึ้นไป ต้องจำเธอคนนี้ได้สำหรับอดีตนางเอกดังค้างฟ้า มนฤดี ยมาภัย หรือตุ๋ย เจ้าของผลงานเลื่องชื่อทั้ง ดาวพระศุกร์ น้ำเซาะทราย มัสยา บ้านทรายทอง สวรรค์เบี่ยง และอีกมากมาย ตอนนี้เจ้าตัวได้หันหลังให้วงการบันเทิง มุ่งสู่สายธรรมะอย่างจริงจัง ด้วยการเข้าปฏิบัติธรรมที่วัดป่า บ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ของหลวงตาบัว ญาณสัมปันโน มนฤดี ยมาภัยเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 11 สิงหาคม 2505 มีพี่น้อง 4 คน เป็นผู้ชาย 1 คน หญิง 3 คน เป็นหลานแท้ๆของคุณป้าผุสดี สังวริบุตร ภรรยาของไพรัตน์ เจ้าของดาราฟิล์ม จบการศึกษาจากวิทยาลัยพณิชการพระนคร ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนคร เล่นละครตั้งแต่เด็ก คือเรื่องพระทินวงศ์ และแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือน้ำเสาะทราย ตอนอายุ 16 เรื่องกาม จากนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังจากละครช่อง 7 เรื่องดาวพระศุกร์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ